วันนี้เรามาทำเมนูทอดกันนะคะ คือแบบขัดใจตอนแบบตั้งกล้องมากไม่ได้ดูว่ามันไม่ได้โฟกัสนะคะ เราก็ถ่ายแบบนี้เลย <laughs> เรามาทำแป้งชุบ เตรียมทอดกันนะคะ ก็คือจะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ปรุงรสเกลือพริกไทยนิดนึงนะคะ วันนี้เราทำหอมหัวใหญ่ทอดค่ะ คืออยากกินมาก เป็นเมนูที่น้องสาวชอบกินนะคะ แล้วเราก็เออนึกได้ว่ายังไม่ได้กลับบ้านสักที ไม่ได้ทำกินเลย ก็เลยอยากทำกินค่ะวันนี้ แต่เราแบบมีชีสเหลือนิดนึง เราก็เลยจะแอบสอดชีสนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เคยเห็นในคลิปเขาทำเนาะ เขาก็เอามาใส่ๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจริงๆจะใช้แบบชีสแบบยาวก็ได้นะคะ เราก็จะพันรอบๆ บางสูตรก็มีแบบเอาเนื้อเบคอนมาพันแล้วก็ย่างทอดอะไรอย่างงี้ได้นะคะ คือเราเซตมันก็จะไม่ค่อยอ่าแข็งตัวเท่าไหร่นะ เราก็ไม่ได้ดูสูตรไม่ได้อะไรนะคะ ก็คิดเองว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะไปแช่ช่องฟรีซสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยเอามาทอด นี่ค่ะ ตอนนี้ตั้งกล้องใหม่กล้องเราก็โฟกัสเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำว่าแป้งที่เราชุบเนี่ยจะให้เขาหนานิดนึงนะคะ แต่ว่าให้พอเกาะกับตัวเนื้อไม่ให้ชีสหลุด แล้วก็คุมเนื้อหอมให้ทั่วๆนะคะ เราทำออกมาไม่ค่อยสวยเลยอะ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก ก็ถ้าชอบทานก็จิ้มกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริกมายองเนสได้นะคะ อันนี้ก็คือเราปรุงรสแป้งไปแล้วก็ไม่ได้จิ้มกับอะไรเลย ตั้งใจว่าจะเอามาทอดกินแบบเล่นๆนะคะ นี่ค่ะ ชอบชิ้นนี้จัง ใหญ่ แบบชีสเน้นๆ นี่ค่ะ ทอดแล้วเขาก็จะฟูนะ เพราะว่าเราแบบเราหยอดแป้งไปเยอะอยู่ นี่ค่ะ หลังจากไม่ได้กินนานหน้าตาก็ที่ทำออกมาก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากลองทำเล่นๆก็ไปทำทานดูนะคะ